คันนี้คือ Nutsum Velora นะครับผม เป็นจักรยานพับได้แนววินเทจนะครับ แล้วความวินเทจของเขาเนี่ยอยู่ที่ลักตัวเนี้ยแหละ เกียบเข้าลักซ์นะครับเฟรมด้านหน้าก็เข้าลักซ์อย่างนี้นะ เฟรมด้านหลังดิเข้าลักซ์ทั้งหมดจนถึงหางหลังไปเลยนะ ขาจานก็มาแนววินเทจนะครับผม แต่ตัวนี้เป็นกะโหลกกวงนะครับ เท่มากๆล้อยี่สิบสี่ห้าหนึ่งนะครับ มาพร้อมกับดิสเบรกนะ เดี๋ยวให้ดูมือเบรกดีกว่า มือเบรกอย่างงามเลยขอบอก ตัวนี้เป็นดิสเบรกน้ำมันและเป็นงาน ซี เอ็น ซี ด้วยนะ ขับใช้ Shimano หนึ่งศูนย์ห้า สิบเอ็ด speed นะ ตัวนี้เบาะสีน้ำตาลแนววินเทจนะครับ พร้อมกับปลอกแฮนด์ซึ่งมีที่พักมือเรียบร้อยแล้วก็สีน้ำตาลเหมือนกัน ให้ดูคอตัวนี้ก่อน งานอย่างเดียนเงาวับเลยอ่ะตัวนี้สวยมากๆ ใครที่สนใจทักมาได้นะครับผม มันมีมาให้ แปด สีนะ pre-order ได้ก่อนนะครับ ตัวจริงเนี่ยของจะเข้าตอนต้นเดือนมกราแต่ถ้าเกิดสนใจสีม่วงนี้ ตัวนี้มาอยู่ที่ร้านแล้วทักมานะ สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น